อืมเครื่องสูบน้ำนี่จะเครื่องก่อนครับเนี่ย
อยู่นี่สาม
สามเครื่องบ่ครับสูบสูบพร้อมกันทั้งสามเครื่องเลยบ่ครับเนี่ย
เออ
โอ้สูบใส่คว้างคว้างนี่บ่ครับนี่นี่นี่
ไปฟังไปนี่
คว้างเอาไปให้ชาวบ้านเฮ็ดนาปัง
แต่น้ำนี่น้ำนี่มันสิเอาอยู่บ่นี่สามเจ้าหรือสี่เจ้าอยู่นี่นะ
อืม
ผู้ต้องการน้ำนี่คือไปคลอง
ผู้ต้องการน้ำก็ต้องจ่ายมันละ
เออไปต้องไปแบ่งกันพวกสี่คนนี่ไปแบ่งกันเอา
อืม
แต่เครื่องนี่
แต่ว่ามันแต่ว่ามันบ่มีบ่ครับคนลักเปงเอาโดยบ่ได้จ่ายเงินมีบ่
บ่บ่บ่
บ่ใครมีดอก
บ่บ่ใครมี
อืมครับครับ
ปัญหาว่า เขาก็รักษากติกาอยู่ดอก
เออคนไหนบ่ได้จ่ายเงินก็คือบ่ให้เอา
เออเขาก็บ่รักของกันดอก
โอ้เขาท่าตัวละเนาะมันแห้งบ่ครับนี่หนองตัวนี้เขาสูบไปเรื่อยๆซุมื้อซุมื้อนี่มันเคยแห้งบ่
พอ ทุกปีบ่แห้งเนี่ยล่ะ
บ่
ตอนนี้
ซุปีมันหน้าแล้งก็ยังน้ำเหลืออยู่บ่
เหลืออยู่เหลือนี่ก็สิมันก็สิอยู่แล้ว
อืมจังน้อยหน้าฝนแล้วเนาะ
สูบสูบไปนี่ก็ข้างข้างแค่สุดท้ายแล้ว
อันนี้บ้านอีหยังก็ครับเนี่ยอ่างเก็บน้ำห้วยซันมันอยู่ในบ้านอีหยัง
ห้วยซันบ้านบก
อ๋อบ้านบกบ่ตำบลหยังครับบ้านบกนี่ตำบลหยัง
บ้านบกหมู่สามหมู่เก้า
ขึ้นตำบลไหนครับ
ตำบลโพนข่า
อ๋อบ้านบกตำบลโพนข่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเนาะ
เออนะ
อืมอ่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาเบิ่งเครื่องสูบน้ำมันกัน นี่แหละครับพี่น้องครับเครื่องสูบน้ำ เพิ่นสูบน้ำไปเฮ็ดนาปรังนะครับพี่น้อง โอ้เป็นแนวนี้ เพิ่นพากันไปเฮ็ดนาปรังอยู่พุ่นล่ะครับอยู่ ท้ายๆอ่างเก็บน้ำ โอ้มันก็มีประโยชน์อยู่นะครับพี่น้องอ่างเก็บน้ำเนี่ย อืมนี่แหละครับพี่น้อง อ่างเก็บน้ำห้วยซันบ้านบก ตำบลโพนข่า อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ คุณหลาเพิ่นก็สิปล่อยน้ำไปทั้งพี่พี่น้องไปคน ใส่กันทั้งคนบ้านไหนแน่ครับนี่ลุงใส่น้ำนี่บ้านไหนแน่
ไอ้บอก
บ้านไหนแน่ที่เพิ่นใส่น้ำที่เขาสูบไปนี่ใส่ได้ฮอดบ้านไหนแน่
ทั้งนี้ฟังนี่นี่เขาเอิ้นไอ้ ตามแผนที่เขาเนี่ยตัวนี้ฟังขวา
อืม
คุณฟังซ้ายมันมันกุมงง
อืม ที่เขาสูบไปนี่ไปบ้านไหนแน่นี่
แต่พอแต่บ้านบก
อ๋อบ้านบกบ่นี่
บ้านบกเขาเนื้อที่ของมันงงน้ำมันตัก
อ๋อ
เนื้อที่ของมันงงน้ำบ้างแล้วก็
ครับ อืมแสดงว่าน้ำที่สูบไปนี่ก็เช่าไรเช่าหน้าของบ้านบกนี่นะเนาะมันมอไซค์
บ้านบกแน่บ้านงงแน่นี่มันใกล้ใกล้เคียงกัน
คลองนี่มันคลอง คลองนี่มันไปสุดใสครับเนี่ยคลองตัวนี้
โอ้ยสี่กิโล
สี่กิโลบ่
พวกเราหวยกันเหลือเงินปากบ้านหมด
ห้วยก้านเหลืองบ่มีคนใส่น้ำน้ำบ่อยู่ห้วยก้านเหลืองคน
มีแม่สุดปลายคลองหมดเขา
อ๋อสุดปลายคลองก็ใส่อยู่
นี่ละสุดไป สุดไปปลายคลองนี่ละ
อ๋อครับครับจักโมงแล้วเพิ่นจังสิเศร้าสูบนี่สูบไปแนวนี่เบิดคืนเลยบ่ สูบเบิดคืนเลยบ่
ตัวนี้ตัวนี้พ่อใหญ่ก็บ่จักน้ำเพิ่นเด้อ
อ๋อพ่อใหญ่มาเบิ่งคือกันบ่พ่อใหญ่
เขาก็มาเบิ่ง นี่เด้อพญายสิมาติดต่อนำนี่ล่ะ
อ๋อสิมาติดต่อให้เพิ่นสูบให้นี่บ่
ติดต่อให้มันสู่ไผแต่บ่มันมันบ่พอเจ้าของเที่ยงอยู่เดียวนี่
บ่ มันมีปลาขึ้นน้ำบ่พ่อใหญ่นี่มีปลาขึ้นมาบ่สูบมาเนี่ย
บ่ ตามบ่เข้าใกล้ดอก
ปลาบ่มากระโดดใส่บ่
เพราะว่าบ่มันไอ้ มันก็ตื่นตกใจคือกันนะมันก็หนี
เออมันก็หนีไป ตอนนั้นเขาเฮ็ดไว้เฮ็ดหยังครับนั่นกระท่อมเป็นให้คนขึ้นไปนั่น
ตัวนั้นบ่
เออ เขาเฮ็ด
เขามาดักยิงปลา
โอ้เขาก็สิขึ้นไปนั่งเฝ้าบ่
แต่แต่ แต่แต่น้ำไหลหมดนะ
อืม
ตอนนี้น้ำหน่อยแล้วเขาเลิกแล้ว
เขาเลิกยิงแล้ว
อ่า
เป็นหยังน้ำหน่อยมันบ่มีปลาบ่
น้ำหน่อยมัน ก็บ่จักคือกัน
มันบ่เห็นแต่ว่าน้ำหลายๆนี่เขาสิขึ้นไปแน่มึงเห็นปลาเขาสิยิงเอาอันเถอะ
เออเขาจะยิงตัวใหญ่ตัวน้อยเขาบ่ยิง
โอ้ โอ้ครับครับครับ อ่าขอบคุณหลายๆครับ
อ่า
อืมนี่แหละครับบรรยากาศอยู่
เจ้าอยู่ไหน
อ่างเก็บน้ำ
หลาน